สี่สามสอง
ซ้อมซ้อมซ้อม วันนี้วันแรกที่เราจะถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ ที่ทุกคนก็จะได้เห็นเบื้องหลัง <laughs> นี่หนูพร้อมเลยนะ ชุดพร้อมทุกอย่างพร้อม
พร้อมปะ
ก็วันแรกเนี่ยโลก็คือเราจะไปที่ท่าเรือเพื่อไปเกาะหน้ายักษ์
หลายคนสงสัยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
จริงๆเราเลือก location มาถ่ายที่พังงากันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ทะเล ภูเขา โขดหิน ต้นไม้ ทุ่งหญ้า ครบ
คุณครูสอน
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ ประสบการณ์การถ่ายพรีเวดดิ้งของผมครั้งแรกของหนูครั้งแรกไหมฮะ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ครั้งแรก outdoor ครั้งแรก ไม่หมายถึงว่าการถ่าย outdoor
อ๋อ
การถ่าย outdoor ครั้งแรกไหม
เออถ่ายนะถ่ายแบบไงแต่ก่อนเราก็มีน่ะ
ถูกขู่ไปเยอะมากว่าเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวไปดูกันไม่เหนื่อยหรอก
เฮ้ยเติมหน้าก่อน เอาแววออกก่อนถ้าอย่างนั้นนะไม่ไหวอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวไปท่าเรือก่อนสายแล้ว